วิธีการนะครับปรับตำแหน่งที่อยู่ของเว็บไซต์ในแอป
Safari
บนระบบปฏิบัติการ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
iOS นะครับผม
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มีสมาชิกถามเข้ามาในสายด่วนนะครับว่าเอ ตอนนี้อัปเดต iOS สิบห้า เป็น สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุด หรือใครที่ใช้ iOS สิบเจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดก็ตามนะครับผม แล้วพบปัญหาว่า
โทรศัพท์ Safari
แอป Safari ปุ๊บแล้วก็
Safari
แถบสำหรับ
Skip to main content. In page link.
ใส่ที่อยู่เว็บไซต์เนี่ยอยู่ด้านล่างอ่าซึ่งเขาปรับมาตรงนี้ตั้งแต่น่าจะตอน iOS สิบหก แล้วนะครับ
ที่อยู่บลาคโนนจุดคอมปลอดภัยช่องป้อนข้อความ
เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผม ซึ่ง
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ของเดิมเนี่ยออตอน iOS สิบหก ผมเคยทำสื่อบอกว่าให้ปัดซ้ายมาที่
การตั้งค่าหน้าปุ่ม
เนี่ยการตั้งค่าหน้าตรงนี้แล้วเข้าไปแล้วก็จะให้เลือกปรับตำแหน่งได้นะครับ แต่ว่าเออเหมือนกับว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว แล้วก็ สมาชิกบอกว่าของเขายังเป็น iOS สิบห้า อยู่นะครับผม ก็เอถูกปรับในส่วนของตำแหน่งเนี้ย
ที่อยู่บลาคโนนจุดคอมปลอดภัยช่อง
มาอยู่ด้านล่างเหมือนกันที่อยู่เว็บไซต์มาอยู่ด้านล่างเหมือนกัน สามารถปรับให้กลับไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมได้ไหม ก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาครับผม เขาก็บอกว่าเราสามารถไปที่การตั้งค่าโดยปกติของ iPhone เลยครับอ่ะออกมาปุ๊บ
ดอก Safari โทรศัพท์หน้าที่หนึ่งการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
สื่อนี้นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เราจะสาธิตโดยการใช้ voice over นะครับที่จะเน้นเป็นเพื่อนคนตาบอดโดยตรงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนทั่วๆไปเข้ามาติดตามก็ดูที่กรอบสี่เหลี่ยมแล้วกดตามเข้ามาเลยนะครับ เราอยู่ที่เมนูนี้
บัตรการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
การตั้งค่านะครับอ่าเราหาการตั้งค่าให้เจอ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน voice over หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง หรือบอก Siri ให้เปิดการตั้งค่าก็ได้อ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่การตั้งค่าปุ๊บการตั้งค่าของ iPhone เลยนะ
การตั้งค่า
แล้วคราวนี้ก็ต้องปัดขวาไปเรื่อยๆเยอะๆเลยนะครับ เลื่อนไปหาเมนูที่ชื่อว่า Safari กันครับอ่า
ตั้งค่าอ่ะโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth ปิด
อ่า ผมขออนุญาตปัดขวาไปเยอะๆและเร็วๆด้วยนะครับ
Cellular Hotspot การแจ้งเตือนเสียง
ขวาไปเรื่อยๆ
โฟกัส เวลา ทั่วไป สุด จอภาพ หน้าจอหกการช่วย ภาพพื้น Standby Siri Touch ไอ ดีและรหัสปุ่ม
เนี่ยอีกเยอะเลยอ่ะเพื่อนอีกเยอะเลย
ซาส การแจ้ง แบตเตอรี่ ความ App Store กระเป๋า รหัสผ่าน เมล รายชื่อ ปฏิทิน โน้ตปุ่มเตือนความจำฟรีโฟ เสียงบันทึก โทรศัพท์ ข้อความ FaceTime Safari ปุ่ม
เนี่ยแหละครับต่อจาก
FaceTime ปุ่ม
อ่า FaceTime ก็เป็น
Safari ปุ่ม
Safari นะครับเมื่อคุณเจอ Safari แล้วกดเข้าไปเลยครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับปุ๊บปุ๊บ
เลือกอนุญาตให้ Safari เข้าถึงหัวข้อ
อ่า แล้วเราจะหาหัวข้อที่ชื่อว่า แถบนะครับ แถบก็ต้องปัดขวาอีกเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ปัดขวาตามผมมา
คำแนะนำโดยเครื่องคำแนะนำการค้นโหลดรายการท่องเว็บทั่วไปป้อนอัตรายการโปรปิดกั้นหน้าส่วนขยะรายการดาแท็บหัวข้อ
เราปัดมาตรงเมนูนี้นะครับ แท็บหัวข้อ
รายการแท็บหัวข้อ
อ่า แท็บหัวข้อนะครับ ค่ามาตรฐานเขาจะเลือกตัวนี้ไว้ครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
เลือกอยู่รายการแท็บปุ่ม
เลือกอยู่รายการแท็บนะครับ จากแท็บหัวข้อปัดขวาเขาจะบอกว่าเลือกอยู่รายการแท็บ คุณปัดขวาอีกทีนึง
แท็บเดียวปุ่ม
จะเป็นคำว่าแท็บเดี่ยวครับ เราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่คำว่า
เลือกแท็บเดียวปุ่ม
แท็บเดี่ยวนี่ครับ เลือกตัวนี้ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
เลือกอยู่แท็บเดียว
คราวนี้ครับ เรากลับไปที่แอป Safari เหมือนเดิม อ่า กดแท็บสลับแอปครับ อ่า ก็ อ่ะผมโฮมออกมาก็ได้แล้วหาแอป
การตั้งค่ารายการใหม่สองดอกโทร Safari
Safari เหมือนเดิมนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้ากลับไปที่ Safari ปุ๊บ คราวนี้แถบที่อยู่
Safari
ก็
Skip to main content, in page link.
จะไปอยู่ ด้านบนใต้แถบสถานะใต้นาฬิกาด้านบนแล้วครับเนี่ย
ที่อยู่บลา
นี่ นี่ปุ๊บ
Workplace.
กำลังบันทึกหน้าจอ
อ้าว เดี๋ยวนะครับ
ที่อยู่บลาคโนนจุดคอมปลอดภัยช่องป้อนข้อความ
ไปอยู่ด้านบนแล้วนี่ครับ ตอนนี้
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
แถบของที่อยู่ในการพิมพ์ค้นหาเว็บไซต์นะครับ ก็จะกลับไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ด้านบนเหมือนเดิมแล้ว ใครที่อยากให้ค่ากลับมาเป็นไว้ด้านล่าง ก็เดี๋ยวผมกด Home สองครั้ง ผมใช้ เอส อี สอง สาธิตอยู่นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้เครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ก็ขึ้น หนึ่งนิ้วเลื่อนขึ้นจากด้านล่าง สั่นสองทีแล้วก็เข้า
แถบสลับแอป
แถบสลับแอป แล้วก็
Safari ทำงานอยู่
หา
การตั้งค่าทำงานอยู่การตั้งค่าทำงานอยู่การตั้งค่า
การตั้งค่าเหมือนเดิมแล้วก็ ในเมนูการตั้งค่านะครับ เราก็กลับมาเลือกเปลี่ยนจากแท็บเดี่ยวเป็นรายการแท็บครับผม
อนุญาตการย้อมสีจากเว็บไซต์เปิดลิงก์
อ่าเดี๋ยวนะครับอ่า
เลือกอยู่รายแท็บหัวข้อ
เรามาที่แท็บหัวข้อเหมือนเดิม แล้วก็ปัดขวามาที่
รายการแท็บปุ่ม
อ่า รายการแท็บนะครับ คุณก็ตอนนี้เราเลือกเป็นอะไรอยู่ปัดขวามาอีกที
เลือกอยู่แท็บเดียวปุ่ม
แท็บเดียวจะทำให้ที่อยู่ไปอยู่ด้านบนนะครับ ความคุ้นเคยเหมือนตอน อ่า iOS เดิมๆ อ่า แต่ถ้าอยากใช้รูปแบบใหม่ก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
รายการแท็บปุ่ม
รายการแท็บนะครับ แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง
เลือกอยู่รายการแท็บ
ปึ๊บ แล้วคราวนี้ผมก็เปิดแท็บสลับแอปอีกครับ กด Home สองครั้ง หรือ หนึ่ง นิ้วเลื่อนขึ้น สอง จังหวะนะครับ สำหรับเครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ปึ๊บปึ๊บ อ่า
แท็บสลับแอป
แล้วก็
การตั้งค่าการตั้งค่าทำงานอยู่การตั้งค่า
หา Safari เหมือนเดิม
Safari ทำงานอยู่
อ่า ปัดซ้ายปัดขวาหา Safari ซ้ายหรือขวาหา
ใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อปิดแอป
แล้วเคาะเข้าไปครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ปึ๊บ คราวนี้แท็บก็จะกลับมาอยู่ที่ด้าน
Safari
เนี่ยอยู่ไหนเนี่ยด้านล่าง
Skip to main content.
แถบเครื่องมือแชร์ที่อยู่บลาคโนนจุดคอมปลอดภัยช่องป้อนข้อความ
นี่ ที่อยู่ก็จะอยู่กับอยู่ด้านล่างกลับมาอยู่เหนือแท็บเหมือนเดิมนะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ก็ลองนำไปปรับใช้งานกันดูสำหรับใครที่หาวิธีว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ได้ปรับในแอป Safari เลย มีวิธีการปรับในการตั้งค่าของ iOS อย่างไร ก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกัน เพราะเพื่อนๆบางท่าน มียังใช้งาน iOS สิบห้า iOS สิบหก หรือจะเป็น iOS สิบเจ็ด อยู่ก็ตามนะครับ วิธีการที่จะสลับที่อยู่ไปด้านล่างหรือด้านบนเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้กับ iOS ตั้งแต่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หรือ สิบสี่ ด้วยมั้งเนาะอืมก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ ถ้าเครื่องใครสามารถปรับได้ แล้วก็อยากจะให้รูปแบบเดิมๆ ก็เลือกไปเป็นแท็บเดี่ยว แท็บเดี่ยวนะ ไปไว้ด้านบน หรือรายการแท็บกลับมาอยู่ด้านล่างให้เป็นรูปแบบใหม่เนาะโอเค วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นำความรู้มาฝากกัน มีอะไรที่ผมรับรู้รับทราบแล้วก็ให้การแก้ไขปัญหากับสมาชิกเพื่อนๆคนตาบอดที่เป็นสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ได้ ผมก็จะนำทุกๆความรู้มาแบ่งปันกัน เพราะว่าทุกเรื่องราวก็ฝากไว้ให้เป็นความรู้กันต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม